นี่ทรงไหนต้มยำเด็ดไว้เฮ้ย
เอ้ยจริงจริงเด็ดเด็ด
เด็ดทุกเมนูอ่ะดูทรงแล้วแหละเอา
ดูทรงแล้วนะ
เอาดูปรุงมะนาวนะครับ
เราชอบแบบไหนดี จัดทุกอย่างนะ
รสจัดนะครับ
พี่เขาบอกว่าเอารสจัดทุกอย่าง
รสจัดนะเอารสจัดทุกอย่าง
ถ้างั้นเราก็ต้องเพิ่มทุกอย่างนะ
รสจัดทุกอย่างนะครับแต่รสพี่เขาเหมือนว่าไม่ค่อยจัดเท่าไหร่เลยว่ะ
น้ำมะนาวใส่ จัดดูสีส้มสีส้มดูสิ
จัดไหมไล่คงไล่ข้างอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่มี
ไล่ข้างๆนี่หมาวิ่งไล่ใช่ไหมเข้าซอยอ่ะ เอา
จัดทุกอย่างทีนี้เราต้องเพิ่มทุกอย่างนะ
เอา จัดไปนะโอ้โหนี่ครับดูปรุงแล้วครับ
พริกไม่เผ็ดเราจัดไปหนึ่งช้อนโต๊ะ
ผมโคตรถูกใจเลยโอ้โหพริกขนาดนี้เลยโอ้โหตายตายโอ้ย
สุดในซอยก็คนเดียวนี่แหละกินเผ็ดนะ
สุดในซอยใช่ไหมโอ้เอาเรื่องโอ้
กินเผ็ด น้ำตาลไปสักหน่อยหนึ่ง
นะเอาเรื่องโอ้ยดูนะครับปรุงสดนะครับปรุงสดนะครับ
ปรุงสดเลย ทีนี้
โอ้โหน้ำลายแตกเลยครับผม เอาสุดไหมสุดไหมสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เราให้ลูกค้าเขาชิมก่อนถ้าบอกว่า
เอา
ไม่พอเดี๋ยวเราเพิ่มทีหลัง
นะโจบอกต้องให้พอ ลูกค้าชิมก่อนนะครับไม่งั้นไม่เทลงนะครับผม
นี่ยังเหมือนเดิมนะนี่รสจัดเหมือนิเดิมโอเค
ยังเหมือนเด มมาแต่รสจัดจ้านนะ
เอาเดี๋ยว
ชิมก่อนชิมก่อน
เส้นเล็กใช่ไหมเฮีย
ปิดไหมปิดไหม เอาเรื่องนะ นี่เองเอาเราโว้ยมาราดต้มยำ มา โอ้โหหนาเอ้ยทำไมอย่างนี้เนี่ย
นี่
เอา
วันนี้จัดจริง
ดูนะครับ
จัดสุดจัด
โอ้โหสุดจัดครับตาอ้วนชวนหิวนะครับวันนี้มาดูนะโจนะนะโจสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรเนี่ยวัตถุดิบเยอะแยะหมดเลย
นี่ ไก่เลยดูเด้งๆเลยเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย หลุดเลยปะเนี่ย
เด้งๆหลุดๆยุ่ยๆเลย
หลุดเลยโอ้โหโอ้โห
ละลายในปากเลย
เอาละโว้ยมือเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
นี่เป็นไงเป็นหมูตุ๋น
โหแล้วเนื้อหมูมีปะเนี่ย
นี่ไง
อันนี้เนื้อเหรอ
เนื้
เนื้อโหโคตรน่ากินเลยวะนะ
อแต่แค่หนัง
มา
นี่ดีลองให้ลอง
เดี๋ยว ผมขออนุญาตเลี้ยงพี่เขานะสองคนแต่พี่ห้ามสั่งเมนูที่ซ้ำกันนะผมจะได้ถ่ายโชว์ของน้าเลยพี่เอาเมนูอะไร
เอา เส้นเล็กไก่
เส้นเล็กไก่เส้นเล็กไก่ตุ๋นนะโอเคเอาเว้ยแล้วพี่อีกคนนึงกินอะไรดี
เส้นเล็กไก่ใช่
มีเหลืองต้มยำเอาจัดไปจัดไป
ดูฉันเราใช้ชานอ้อยอย่างดีเลยนะ
โอ้โหน้านี่รักโลกว่ะรักโลกว่ะรักลูกค้าด้วยนะเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดไม่เอาไม่เอาสุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่เป็นไง เยี่ยมมากเลยใช่ไหม
สุดยอดเลยรักโลกสุดๆเดี๋ยวดิโอ้โหแม่วันนั้นเป็ดล้านวิวไปแล้วที่จะเอาเนี่ยล้านวิวมั่งนะ
รอปลาหมึกก่อนนะ อันนี้น้ำซุป
ดูนี่
หอมๆเลย
โอ้นี่ โคตรนำเสนอเลยว่ะนะโอ้
นี่เป็นไง
สุดๆเลยเนี่ยอะไรวันนี้โอ้โห
ดู
เอาโคตรนำเสนอเลย
แคบหมูก็มีนะ10 บาทกรอบๆเลยลองชิมดู
แคบหมูเอา อะไรที่อยู่ที่มาเปิดนี่คืออะไร
นี่เนี่ยพริกเลยผัดเอง
พริกเผาผัดเองงั้นโอ้ว่าแล้วจะอ้วนว่าแล้วมา
ทำเองเลยนะ นี่น้ำตาลนี่ไม่หวานไม่ต้องเอาไปนะ
น้ำตาลไม่หวานไม่เอาไปใช่ไหม
ไม่ต้องเอาไป
โอเคจบเรื่องเลยงั้นปิดคลิปเลยนะกันเนาะ
<laughs>
ไม่ใช่หรอเล่นนะ
นี่น้ำส้มเราก็ทำเองนะอย่า
นี่โอเค
นี่ด
เอาผมูดูวัตถุดิบกันก่อนนะ นะ
ท้าให้ลองท้าให้ลอง
ทำตรงไหนผมจะได้ถ่ายใกล้ๆมาโหใกล้ๆนะดีกว่าวนแม่งอยู่เงี้ยผมอะ <laughs> มา เอา
นี่นะ
อะไรไก่ก่อนนะ
ไก่ก่อนเลย
มาถ่ายก่อนใกล้ๆเอาวางดีๆวางดีๆนะ
นี่ บะหมี่ถ้าเป็น
ใส่กิ๊ก
แบบนี้ต้องอร่อยนะต้องใสๆแบบนี้นะ
ใส่กิ๊กนะเอาให้ชัวร์นะ
ใช่นะ
เอาลวกให้ชัวร์นะผมลงคลิปให้แล้วนะโห
ได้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 
เจอพ่อค้าเล่นกันเองอย่างเงี้ยสุดยอดเลยอ่ะ ผมก็ชอบถ่ายอะไรร้านที่แบบ เป็นสร้างกำลังใจให้คนด้วยไงขายพ่วงข้างสร้างรายได้เนาะ
นี่ดู
โอ้โหโคตรนำเสนอเลยโหใส่กิ๊กเลยว่าโอ้โห
มันจะเป็นแบบนี้นะ แล้ว ขาไก่เขาขาใหญ่ด้วยนะยุ้ย
ลุยเลยนะ ลุยเลยไหมเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาลูดให้ดู
ท้าให้ลองท้าให้ลอง
ท้ายลองโอ้โหมาเอาละเว้ยมึงเอาละเว้ยคุณผู้ชม
นี่ เป็นไงเป็นไงฮะนี่
เอาน้าใส่ไปอ่ะ น้าใส่ไป
นี่นะ นี่เป็นไงเป็นไง
สูตรน้าเลยนะสูตรน้าเลยเอา
ทีนี้ดูก่อน เป็นไงเป็นไง
น้าอะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว
นะโจนะโจ
น้าโจนะโจโจโอเคโหชื่อโคตรฝรั่งเลยว่ะ นี่โรยกระเทียมเจียว
นี่เป็นไงดู นี่ของแท้เลยนะ
อ้าว ของแท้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 ของแท้เนาะ
ของแท้ของแท้
นี่โอ้โหราดน้ำแล้ว เอาไม้ทิ้งมาดูตรงนี้หน่อย
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอ้ยหน้าตาได้เอาเลยน่าทาน
น่าทานไหม ได้นะ เอ้า
มา
ไก่บะหมี่ไก่
เดี๋ยวก่อนนะ
ทีนี้เรายังมีอีกนะต้มยำ
ต้มยำเอาดิเดี๋ยวผมจะรอเนี่ยทำเมนูต้มยำเนี่ย
ต้มยำของเขาต้องทำชามต่อชามนะ
ทาง อ่ะถามต่อชามเอาเลยเอาอ้าวพี่เขาสั่งต้มยำโอ้โหนี่งัดกระป๋องแล้วโอ้โห พี่อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวขอรูดไก่ให้ดูว่าหลุดจริงเปล่านะ
นี่ปิด เฮ้ยเขาปิดยี่ห้อไว้ก่อนนะ
ตามสบายเลยนะมันเรื่องจริง <laughs>
<laughs>
โห
จริงท้ายลอง
นี่เขาปรุงแล้วพี่เขาปรุงแล้ว
นี่น้ำมะนาวน้ำมะนาวสดเลย
น้ำมะนาวบีบสดๆเลยเหรอ
เฮ้ย
หวานหรือเปรี้ยว
น้ำมะนาวต้องหวานดิเฮ้ยไม่ใช่เปรี้ยว
เปรี้ยวโอ้เนี่ยรู้เรื่องเลยนะโห
เปรี้ยว รู้เรื่อง
<laughs> ผมได้ล้านวิวเลยนะเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนนะแล้ว
เออ
โอ้ โหปรุงสดเลยนี่หว่า
ทำคอนเทนต์ได้ดีเลยฮะ ดีจริง
ปรุงสดเลยนี่หว่า
ถ้างั้นไม่อร่อยน้ำตาลถ้าไม่หวานก็ไม่ต้องเอาไปนะ
จ้า
ต้องหวานอย่างเดียวน้ำตาล
จ้าโอเค <laughs> โอ้โหเจอว่าขายเข้าทางเลยว่ะ
พริกนี่ไม่เผ็ดก็ไม่ต้องเอาไปอีกนะ
โอ้แต่พริกนี่น่าจะโหดอะดูทรงแล้วเนี่ยโหนัวด้วยโหดด้วย
ส่วนมากเราทำเอง
โอ้นี่นะครับใส่มะนาวใส่พริกเผานะครับสูตรนะดูใครดูจำไปเลยนะพริกเผาพริก
ทีนี้เรา
คั่ว ใส่น้ำซุปมา
จะให้ลูกค้าชิม
โอ้โหนี่
แบบปรุงให้เห็นเลย
โอ้ยตายแล้วนี่ครับต้มยำเอาละเว้ยโดนถ่าย2คลิปแน่นอน
นี่
โอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำข้นนะ
น้ำข้นต้มยำน้ำมีช้อนให้ผมชิมไหม
มี
ขออนุญาตชิมหน่อยดิ โอ้โห ขออนุญาตเลยมันอดใจไม่ไหวว่ะน้ำตักมา มันจะลงหม้อน้ำไหมเนี่ย
น้ำเย็นน้ำเย็นหน่อยนะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
นี่นะคุณผู้ชมชิมนะครับชิมนะครับ
นี่ น้ำเย็นหน่อยนะ
ไม่เป็นไรเอาชิมชิมเลยพี่แป๊บนึง
เดี๋ยวลวกปากนะ เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยได้อร่อยอร่อยเออโหแจ่มว่ะ
ได้นะ
จัดไปจัดไปดูนี่ดูนี่
นี่มาอีกแล้วเนี่ยเฮียมาอีกแล้วเนี่ย
นี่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 ไรเดอร์
นี่ดูความยุ่ยนี่ดิ
ไรเดอร์เอา
แค่คนถ้าสั่งบะหมี่แห้งนี่พี่ต้องลวกไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
บะหมี่แห้ง
พักต้มยำมาแป๊บนึง
ไม่ต้องลวก
อ๋อนี่
นี่
แค่คน
ได้
ลวกก็เปียกดิพี่
เนื้อไก่ก็หลุดออกมาแล้วความเปื่อย
นี่
ตายแล้ว
นี่ยังไม่รู้นะแค่คน
แค่คนใช่ไหม
เฉย
เฮ้ยใช่ปะเนี่ยโอ้โหเอาลองดิ
แค่คนเฉยๆหลุดแล้ว
ไรเดอร์นี่เป็นฝันร้านนี้ร้านน้าเป็นฝันใจไรเดอร์เลยนะโอ้โห
เฮ้ยผมใจ
มาแต่ละคนนะทั้งไรเดอร์ทั้งลูกค้านะผมดู
ด้วยกันนาน
อยู่ที่เนี่ยขายเนี่ยผมขายที่ปั๊มดาวพนมสารคามคุณผู้ชมตาอ้วนชวนหิวเนี่ย สุดยอดแล้วมาดูต้มยำกันต่อ
นี่ดูเส้นนะ
โอ้ เส้น
เหนียวนุ่มนะ
เหนียวนุ่มกึดๆนะ
เอ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ยไรเดอร์โอ้โหอันนี้เนื้อเหรอ
หมู
หมูใช่ไหมหมูต้มยำนะโอ้โหหมูตุ๋นต้มยำ
ต้มยำ
โหเพิ่งเคยเจอว่ะ
ทีนี้เรา นี่นะ
โอ้โหตายแล้วคุณผู้ชมอะไรวันนี้โคตรน่ากินเลยว่ะ ผมต้องสั่งกลับบ้านเอา
ยังไม่พอนะ นี่
เฮ้ยผมเพิ่งเคยเจอว่ะ มองมันเหมือนข้าวซอยเหมือนกันนะ
ถั่วเม็ดท้ายลองนะอร่อยมากนะ
เออ โอ้ถั่วเม็ดเลยเหรอ
ทำเองกรอบ
โอ้สุดยอดเลยนะเฮ้ย
ไอ้ นี่ดูโอ้โหอยากจะนี่มาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้เลยมา
เอายก โอ้เอา มา
มาเฮียมา
ใครสั่งทิศสั่งใช่ไหมพี่สั่งใช่ไหม
เฮียสั่งเลยเฮีย
โอ้โหเอาเดี๋ยวผมให้แกซดให้ดูชิงเอาลองดูดิ
เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวก่อนดิเอาคิงไอ้คิง โอ้โห
ดูหมูหน่อยหมูเด้งๆเลยนะเฮียมา
โอเคไหมได้ไหมโหดูหมูด้วยหมูไหนเอาตะเกียบคีบหมูให้ดูหน่อยเด้งจริงป่ะ เด้งลุยจริงป่ะ
จริง เฮ้ยท้าให้ลองเลยนี่เป็นไง
บีบเลยบีบเลย เอาเข้าปากเข้าปากเอาเข้าปากทิศเอาเข้าปาก
เดี๋ยว เด้งไม่เด้งต้องลองโยนลงพื้น
โอ้โห อ๋อโยนลงพื้นใช่ไหมงานเข้าแล้วทีเดียวเก็บมากินต่อเนี่ยเอาเรื่องเลยนะ อ่ะปรุงแล้วปรุงแล้ว
มาเฮียมา
โอ้โหตะวันชวนหิว
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
มาเอาอะไรอีกใครจะกินมาให้ผมเลี้ยงผมเลี้ยงมาเอาคนละห้ามซ้ำกันนะ
มา
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำ
มาเฮียเดี๋ยวเฮียเขาเลี้ยงนี่
มาใคร พี่มาผมเลี้ยงมาเถอะเอ้ยมาห้ามซ้ำมาเร็ว
มาให้
ต้มยำครับ
อยาก
ผมทำให้เลยนะ
ต้มยำ
ถ่ายต้มยำอะไรมาเลยมาเลยผมเลี้ยงผมเลี้ยงตาอ้วนชวนหิวเลี้ยงมา
ลองต้มยำไก่
ต้มยำไก่ใช่ไหม
นำเสนอเลย
เอาดิมา
เฮ้ย
ต้มยำไก่นะ
อย่าต้มยำไก่เอ้า
ผมเอาต้มยำไก่แต่ว่าไก่เนี่ยขอเป็นตัวเมียนะตัวผู้ผมกินไม่ได้จริง
ต้มยำไก่นะ ขอตัวเมียด้วยตายแล้วตัวเมียนะ
ต้มเฮียด้วย
ตายแล้วออกคลิปด้วยเมียไม่ว่านะคะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมานะเดี๋ยวดูไงไก่ตัวเมียตัวผู้เนี่ย
โอ้ผมอันนี้ผม
ไก่ตัวเมียมันจะนิ่มๆพี่
อ่ะเขาบอกว่าไก่ตัวนี้มันจะนิ่มนะ
ลองดูให้นิ่มไหม ลองดูให้นิ่มไหม
ยุยยุยยุยโอ้ยเดี๋ยว
เออยุยไว้ตัวเมียตัวเมียเอาทำเลยเอา
อ่ะ
โอ้เอาเรื่องไว้คลิปนี้ต้องใส่ครึ่งชั่วโมงอะดูทรงแล้ว
ต้มยำ แป๊บนึงนะ
เอา
โอ้
ต้มยำอีกนะมาต้มยำไก่นะต้มยำไก่ตัวเมีย
ชอบแบบไหนรสชาติแบบไหนดีบอกลุงได้เลย
แบบไหนดี
ต้มยำไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ไม่ค่อยเผ็ดนะ
ไม่ค่อยเผ็ดนะโห
เผ็ดเปรี้ยวไหมกลมกล่อมนะ
เปรี้ยวๆโอเค
โอเคเดี๋ยวงั้นเปรี้ยวได้นะ
เปรี้ยวเค็ม
เปรี้ยวไม่เผ็ดเปรี้ยวเค็มไม่เผ็ดนะโอเครู้เรื่อง
ได้เดี๋ยวเปรี้ยวเค็ม ร้านนี้เราตามใจลูกค้านะ
ตามใจลูกค้านะครับ
ถ้าลูกค้าบอกเปรี้ยวเค็มเราก็ทำตามนะ
นะแต่รสชาติเป็นไงไม่รู้เฮ้ยต้องเป็นดิ <laughs> ต้องเป็น
ไอ้ ต้องอร่อยดิ ต้องอร่อยต้องอร่อย
เอาจัดไปจัดไป
ถ้าร้านนี้ตามใจลูกค้าไปส่งของให้ผมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้คนละเขาเรียกว่าคนละอาชีพ
โอ้ยตายแล้วตาอ้วนตาย
อ๋อ
คนละอาชีพ
แล้วตาอ้วนชวนหิวคลิปนี้ต้องใส่ชั่วโมงฝ่าแล้วครับเอานะทำต่อ คุยเล่นได้พี่คุยเล่นกันได้ไม่เป็นไร
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่ ไม่เผ็ดเขาบอกว่าไม่เผ็ด
ผมลงเพจให้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว อนมแปดลงแปดริ้วผมลงให้เพียบเลยทุกวันนี้ โอ้โหปรุงไปแล้วนะ
ปรุงมาแล้ว
ไม่ต้องชิมแล้วรู้ว่าเด็ด
เดี๋ยวต้องลองให้เขาชิมก่อนไก่มันจะเป็นแบบนี้
โห
เราเนี่ยนะยุ่ยๆเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาทิ้งงี้
จริงจริง จริง
บีบทิ้งตัวเมียบีบทิ้ง
นี่ ไอ้อันนี้ตัวเมียต้องบีบหน่อยนะ
บีบแล้วเละเลยอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหมันลุยขนาดนี้
เลยใช่ใช่ใช่ ยุยนี่เด้งเด้งเลย
โอ้เอา
นี่ เอาให้จุกๆเลยนะ
จุกเลยนะไม่ขาดทุนนะ
นี่นะ ไม่ขาดทุนแล้ว
โอเครู้เรื่อง
เฮียอ้วนมาเองนี่ไม่ขาดทุนเลยนะ
เลี้ยงโอ้โอเคโอเคเอาเต๋า
ถ้าเฮียอ้วนมาเองนี่ไม่ขาดทุน
เอาโอเคนี่ใส่นมข้นไปแล้วนะครับ
ใส่นมข้นแล้วอย่าลืมใส่นมแมวนะครับ
ลงไปแล้วโอ้ยไง
พี่นมแมวมันอันนั้นมันของหวานแล้ว
เฮ้ยนะเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะจะมั่วแล้ว
แซว
เบรกกันหน่อยเบรกกันหน่อย
เอ้า
เอา
ยังไม่
เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ
ยังนี่ที่เด็ดเขาอยู่ที่นี่
ขาดอะไรวะอ๋อทีเด็ดคือถั่วเม็ดโอ้
ไอ้
คั่วหอมๆนะคั่วหอมๆนะ
กินที่ไหนเนี่ยโอ้โหอร่อยเลยนี่
โหเฮ้ยเพิ่งเคยเจอว่ะ
พวกพี่ไลน์ไปถามเมื่อไหร่กูจะได้กิน
เออ
เอา
เฮ้ยเพิ่งเคยเจอว่ะเฮ้ย
ไปข้างหลังข้างหลัง อ่ะ
มา
ได้
อ่ะพี่ซดโชว์หน่อยอ่ะเดี๋ยวก่อน
แป๊บนึงนะ
ถูกใจพี่ไหมเอาเร็วซดโชว์ก่อนเอาเดี๋ยวตะอ้วนชวนหิวลงให้
ขออนุญาต
ซดน้ำโชว์แกทำถูกใจไหมเปรี้ยวเค็ม ได้ดั่งใจไหม
พี่พอลงปุ๊บได้ยินเสียงพี่แล้วอยากจะกินเลย
โอ้โห
นี่ ทุกที่แฟนผมกินอยู่
เอาเรื่องไหม
สบายมันนี่อ่ะผู้จัดการอ่ะหลง
ได้ไหม
ใช่ใช่
จู้อ่ะ
ได้อยู่ไหม
อ๋อใช่
เขากินประจำ
ต้องบอกว่า
อร่อย
No better ไม่มีดีกว่านี้แล้ว
ไม่มีดีกว่านี้แล้วโอ้โหการันตีสุดยอดเลยเว้ยเอาพี่เขามาดูเรา
อ๋อพี่เป็นแฟนของพี่
เอา
หลงจู้หลงจู้
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่งงานก่อน
ลงจูเอา ได้พี่เอาเดี๋ยวคิดตังค์ไปทีเดียวเลย
ผัดไก่เขากินประจำเขาบอก
เอา
น้อง
นี่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับ
เอา แห้งบะหมี่เดียว
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับนะโจ
หมูเด้ง
มีทุกอย่างครับราคา 40-50 บาทนะครับหนึ่งครับ สีอาจจะซีดนิดนึงแต่ฝีมือ แน่นหนาแน่นอนครับผม
หมูเนี่ย
นี่ครับพ่อขาก็ปิดหน้าปิดตา
เอาเส้นอะไรดีฮะ
บะหมี่
บะหมี่
เขาทักมาอยากเห็นหน้า
ฮะ โอ้ลุงไม่รอนะ
มันเป็นไรโอ้นี่แหละ
ไม่หล่อไม่หล่อแต่เล้าใจช่างมันเถอะ
เอานิดนึง
เอาแค่นี้พอไหม
เยี่ยมมารู้เรื่องอ่ะนะนี่พี่
พอแล้วนะ รู้เรื่องเลยนะ
พี่เขาพูดเนี่ยผมตอนแรกผมก็ไอ้นั่นนะ
<laughs>
เมื่อกี้เลยโทรถามแฟนมันบอกโอ้ใช่รถสีส้มนี่ไหม
อ่ะ
ใช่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 
ใช่ใช่ เอาอันนี้บะหมี่ใช่ไหมอันแล้ว
นี่ บะหมี่
บะหมี่มาอีกแล้วพี่สั่งใช่ไหมอันนี้
บะหมี่
ครับ
เอาโอเคเอา
อันนี้ของจูเดี๋ยวนำเสนอเลย
เอานำเสนอให้พี่เขาเลย
เออ
บะหมี่แห้งใช่ไหมครับหลวงจู
เอาเลยเอาละครับโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งวันนี้ตาอ้วนชวนหิว
พี่ผมก็เพิ่งมาจากที่
เออ
จัดหนักเลย
รถยำเหมือนกัน
เออเออแล้วแฟนผมกินประจำเนี่ยเขาบอกอย่างนี้
เยี่ยมเลยโอ้โหเนี่ยพี่เขาการันตีนะครับสุดยอดแล้วครับผม
อร่อยที่สุดในพนมแล้ว
โอ้โหสุดยอดแล้วแต่ไก่นี่ตัวเมียทุกอันแล้วมั้งเนี่ยดูทางแล้วบี้เละบี้เละหมดเลยอ่ะตุ๋นยังไงเนี่ย
เลย
เหรอ
ตุนด้วยใจตุนด้วยใจ
ตุ๋นด้วยใจเห็นไหมโอ้โหคำนี้ยาวแล้วชั่วโมงกว่าแน่นอนคลิปนี้เอาต่อเลย
ทุกอย่างเราต้องทำด้วยใจนะไม่งั้นไม่อร่อยนะ
นี่สุดยอดแล้ว
ทีนี้นี่เป็นเมนูนี้นะเป็นเมนูแห้ง
เอา เม็ดแห้งแห้งอะไรเอ่ย
หลงจู แห้งไก่รวมทุกอย่างเลย
แห้งไก่รวมจัดไป
จัดให้หลงจูอร่อยอร่อยเลย
โอ้โหเอาให้เฮียหลงจูนะครับผมเอาละครับโอ้เอา
ผมรู้สบายมันนี่
หลงจูสบายมานี่อ๋อตรงนี้เองโอ้โหสุดยอดแล้วเอาเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ผมได้ถ่ายเฮียแกด้วยเอา
แห้ง ใช่ แห้งมันต้องใส่กระเทียมเจียวเยอะๆแห้งต้องใส่กระเทียมเจียวเยอะๆนะ
สุดยอดแล้วครับ เอาโห
เคี้ยวไปแล้วก็
เอาเรื่อง
ถูกกระเทียมด้วยโอ้โหอร่อยเลย
ตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้ว
นี่เป็นไงดู ขออนุญาตนะขออนุญาตชิ้นใหญ่ๆนะฮะ
เอาเลยเอาเลยนี่โอ้โห มา
ใส่ทุกอย่างเนาะ
เอาเฮียหลงจูแกก็ต้องได้กินเอาเฮียบอกวันนี้เห็นผมถ่ายแล้วก็แบบโอ้โหอยากกินจังเลย
เออเห็นได้ขนาดปุ๊บโอเคเลย
เอา สบายมันนี่พนมสารคามนะใกล้ๆตรงนี้เองเอา
บ้านคนบ้านเราคนบ้านเดียวกัน
นะ เนี่ยไปถึงก็เจอเฮียคนเนี้ยมีปัญหาแล้วก็โทรหาเฮียแกเอา
รู้สึก
ใส่
ผมไม่ได้โฆษณาให้นะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเยี่ยมเยี่ยม
ทีนี้
เอาไงต่อนะ
มันอยู่ที่นี่นะ ที่เด็ดแห้งมันอยู่ที่นี่
มันต้องคลุกคลิกใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้วนิดนึงนี่ฮะ
โอ้โหเอาละเว้ยเอาละเว้ยนี่รู้เรื่องแล้วครับผม
ยังไม่พอ
ยังไม่พออะไรอีก
ถั่ว
โอ้โหรู้สึกจะเป็นอะไรกระถ่วงจริงๆนะนี่รู้สึกว่าบรรจงคั่วแกะทีละเม็ดแน่เลยว่ะดูทรงว่าเพราะมันไม่มีไหมเลยอ่ะ
นี่ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ไม่มี
เอาขึ้นมาก่อน
ถั่วของแกมันทุกเม็ด
เด็ดจริง
เดี๋ยวมาก่อนมาก่อนมาก่อนเอา
นี่ดู
นี่
โอ้โหดูนะครับนะ
ลองให้ชิมเลย
เฮียหลงจูสบายมันนี่สั่งเอาจัดครับขอบคุณครับเฮียเอาเลยกินอร่อยอร่อยนะครับเอาละครับผม
น่ามาอิ่มย่างทีเนี้ย
มา ต่ออีกไรเดอร์เอาคนไหนอีกมา
ต้มยำอีกแล้ว
จัดมาเลย
เล็กหมูตุ๋นต้มยำโอ้
พี่ผมถามหน่อยเมื่อกี้พี่บอกว่าผมแก่มันทุกเม็ดสรุปเป็นถั่วหรือเป็นมัน
ถั่ว
งามไส้แล้วครับมีเรื่องกันแล้วมีเรื่องกันแล้ว
แกมันทุกเม็ดไง
ถั่วนะไม่ใช่มัน
<laughs> มา <laughs> ถั่วแต่รสชาติมันทุกเม็ดนะ
แสดงว่า 2 ล้านวิวได้แน่นอนนะ
เอา2 ล้านวิวนะ
2 ล้านวิวเลยนะ
โอเคโอเครู้เรื่อง
รู้เรื่อง
เอาตามนั้นไปมาเรามาต่อด้วยเมนูอะไรต้มยำอะไรอีก
อ่ะ
เฮ้ยร้านนี้ทรงไหนต้มยำเด็ดเว้ยเฮ้ย
ไอ้จริงจริงเด็ด
เด็ดทุกเมนูอ่ะดูทรงแล้วแหละเอา
ดูทรงแล้วนะ
เอาดูปรุงมะนาวนะครับ
เราชอบแบบไหนดี จัดทุกอย่างนะ
รสจัดนะครับ
พี่เขาบอกว่าเอารสจัดทุกอย่าง
รสจัดนะเอารสจัดทุกอย่าง
ถ้างั้นเราก็ต้องเพิ่มทุกอย่างนะ
รสจัดทุกอย่างนะครับแต่รสพี่เขาเหมือนว่าไม่ค่อยจัดเท่าไหร่เลยว่ะฮะ
น้ำมะนาวใส่ จัดดูสีส้มสีส้มดูสิ
จัดไหมไล่คงไล่ข้างอะไรบ้างไหมเนี่ย
ไม่มี
<laughs> ไล่ข้างๆนี่หมาวิ่งไล่ใช่ไหมเข้าซอยอ่ะ <laughs> เอา
จัดทุกอย่างทีนี้เราต้องเพิ่มทุกอย่างนะ
เอา จัดไปนะโอ้โหนี่ครับดูปรุงแล้วครับ
พริกไม่เผ็ดเราจัดไปหนึ่งช้อนตรง
ผมโคตรถูกใจเลยโอ้โหพริกขนาดนี้เลยโอ้โหตายตายโอ้ย
สุดในซอยก็คนเดียวนี่แหละกินเผ็ดนะ
สุดในซอยใช่ไหมโอ้เอาเรื่องโอ้
กินเผ็ด น้ำตาลไปสักหน่อยนึง
นะเอาเรื่องโอ้ยดูนะครับปรุงสดนะครับปรุงสดนะครับ
ปรุงสดเลย ทีนี้
โอ้โหน้ำลายแตกเลยครับผม เอา สุดไหมสุดไหมสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เราให้ลูกค้าเขาชิมก่อนถ้าบอกว่า
เอา
ไม่พอเดี๋ยวเราเพิ่มดี
นะโจบอกต้องให้พอ ลูกค้าชิมก่อนนะครับไม่งั้นไม่เทลงนะครับผม
นี่ยังเหมือนเดิมนะนี่รสจัดเหมือนิเดิมโอเค
ยังเหมือนเด มมาแต่รสจัดจ้านนะ
เอาเดี๋ยว
ชิมก่อนชิมก่อน
เส้นเล็กขึ้นไปเฮีย
ปิดไหมปิดไหม
ครับพี่
เอาเรื่องนะครับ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  เอามาลงเครื่องได้เลยทีนี้ เอาละเว้ยนะโจบอกตรงลิ้นแล้ว
ประทับใจที่ถ้วย
นำเสนอสุดๆมันมีราคานะต้นทุนอาจจะสูงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราเอาความสบายใจให้ลูกค้าแล้วเป็นการรักโลกด้วยครับ
เราใช้ของดี เป็นไงเส้นเด้งๆเลยนะ
เนาะ เส้นเด้งๆเหนียวๆเลยนะครับผม เหนียวนุ่มหนึบเอาโอ้โหดูหมูตุ๋นแกโคตรน่ากินเลยว่ะ
นี่ติดมันสักหน่อยนะสาวๆชอบมากเลย
ทำไมมันต้องติดมันอ่ะเขาไม่เข้าใจอ่ะ
เพราะว่ามันกินแล้วมันนุ่มมันอร่อยนะ
ไหน นี่ไงนี่คำตอบนี่อยู่ที่นี่เองเอาละเว้ยมาราดต้มยำ มา โอ้โหหนาเอ้ยทำไมอย่างนี้เนี่ย
นี่
เอา
วันนี้จัดจริง
ดูนะครับ
จัดสุดจัด
โอ้โหสุดจัดนะครับ
สุดจัดดูพริกก็แล้วรู้แล้ว
ดูหน้าตาโห เอาไปชิมเลยพี่ เหลืออะไรถั่วกับ
ถั่ว
ผักกับถั่วเอา นำเสนอสุด
เราก็ต้องโรยหน้าเลยนะ
ๆผมว่าดังแน่เว้ยนะ
เป็นไงเป็นไงสีสันนะ
โอ้ยอมเลย ทีเด็ดเลยทีเด็ด
เอ้า
เรียบร้อยครับโอ้โห มา
ดูเรื่องแล้ว
ขาดใครอีกขาดใครอีก
นี่ไงนี่ไงเฮีย
มาครบยังมาเอาให้ครบเร็ว เดี๋ยวเวลาหมด
มาแล้วเดี๋ยวเวลาหมด
ฮะ มาอีกคนนึงอีกคนนึงมาเร็ว <laughs> เอาอะไรอีก
เอา
หมูตุ๋นต้มยำหมี่เหลือง
หมูตุ๋นต้มยำมีเหลืองนะเหลืออีกกี่ชามเหลืออีกกี่ชาม
เฮ้ยอยากจะนำเสนอน้ำดำจังเลย
เหลืออีกสองชามนะเอาจ่ายไป
สองชาม น้ำดำนี่แหละ
เอาเหมือนกันเลยนะพี่
น้ำดำคือน้ำตุ๋นไก่ตุ๋นหมู
น้ำตุ๋นนี่ ใช่ใช่เอาไว้ลองไหม
นี่
เอาน้ำ original ไหม
original เอา original ของแท้นะของแท้นะโอเคเอาวันนี้เอาต่ออีก
ของแท้ของแท้ ของแท้ของแท้ เอาของแท้ของ
วันนี้น้าจะจัดเมนูอีกรอบนึงอ่ะไม่มีใครสั่ง original น้าบอกกูอยากทำให้ดูเว้ย น้าโจบอกกูอยากขายอยากโชว์เว้ยเอาจัดไป
นี่นี่ดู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 
คลิปนี้ไม่ล้านวิวอาจจะโอ้โหเฮ้ยแสดงว่าเส้นหมี่ของน้านี่โอเคเลย
ของแท้ของแท้
คนไม่กินแต่เส้นหมี่ทั้งนั้นเลยไม่งีกันเล็กกันเนาะ
ใช่ฮะใช่
เอา ปิดปาดปิดปาด เอาละครับ original มา original มา
อ่า
original คืออะไรบ้าง
นี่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 
มีหมู
นี่เลยนี่นี่เด้งเด้งเลย
โอ้โห หมูตุ๋นนั่นนุ่มๆเด้งๆนะโอ
อ่า
้
ละลายเลย
ละลายในปากนะครับแต่ไม่ละลายในมือนะ
ท้าให้ลอง เลย
โอเค โอเคเอานี่โอ้โห original หมูตุ๋นว่ะ
เป็นไงเป็นไง
ถั่วไหมถั่วไหมถั่วไหมโอ้โห
อันนี้ไม่ถั่วนี่ไม่ถั่ว
อันนี้น้ำดำเลยนะโอ้เอามาถ่ายใกล้ๆใกล้ๆโอ้โหมาราดใกล้ๆสิเอามา
น้ำดำน้ำดำ นี่นี่นี่อ่ะ
เออโอ้โห
เป็นไงเป็นไงโอ้โห
เฮ้ยหมูตุ๋น original น้ำดำเอา
เอ้าย่าเสร็จแล้ว
จัดไปอีกหนึ่งเมนูเอาพี่เอาอีกหนึ่งเมนู
ย่าเส้นอะไรดีย่า
บะหมี่เหมือนกันครับ
บะหมี่เหมือนกัน
โอ้โหบะหมี่ขายดีเว้ยนะบอก
อืม
เอาแล้ว ยาวแน่วันนี้
หมดแล้ว
นี่นี่นี่เป็นไงนี่
โอ้โหนี่
นี่มันจะมีแป้งนะ
เส้นไม่ติดกัน
ใช่ใช่มันจะมีแป้ง
แป้งเราก็ต้องล้างตอนนั้นออก
ใช่ถูกต้องครับผม
โอเค
เราอาจจะแช่นิดนึง
แช่นิดนึง
ใช่ใช่
จบไปเคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะเอา ดูนะครับวัตถุดิบก็คร่าวๆไป นี่ครับหมูตุ๋นไก่ตุ๋นกระเทียมเจียวนี่ครับอยู่ในนี้ครับเครื่องต้มยำมะนาวสด นี่ครับนี่ครับดูนะครับถ้วยก็เป็นถ้วยกระดาษย่อยสลาย
อ้อยใช่ใช่ถูกต้องเฮีย
อันนี้เมนูต้มอะไรนะ
อันนั้นธรรมดาเหมือนเดิมของแท้ของแท้
อันนี้ original หมี่เหลืองนะ
ครับผม
โอเคจัดไป โอ้ขายดีเว้ย เอา
อ่ะอันนี้รวมเขาบอกว่าเอารวม
มารว มนะ
รวมหมูรวมไก่เลยเฮีย้
โอ รวมเลยเอาเว้ย
นี่ใช่ใช่
เอาเว้ย
มันจะเป็นแบบนี้
เอามีเคาะหลอกด้วยเอา
อ่า
สุดยอดแล้วเอา หมูไก่รวม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมสั่งเพิ่มอีกเมนูหนึ่งนะแต่ใส่ถุงเนี่ยอันนี้อย่างเงี้ยรวมอย่างเงี้ย
ได้ อ่ะ อ่าได้ได้อือ
โอเค เอา
ไอทีเขาเรียกได้ทีว่าเอาอะไร
นี่ กระเทียมเจียวโรยไปแล้ว โอ้
พริกไทยอย่าลืมนะ
ห้ามลืมใช่ไหม
นี่ หอมเลยหอม
โอ้โห
หอมทั่วทุ่งเลย
หอมท่วมทุ่งใช่ไหมโอ้เอา
เออ
ไอ้นี่ไม่หอมใช่ไหมพี่
ไม่หอมไม่หอม
งามไส้แล้วทีนี้น้ำไปอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่อยู่นี่เลย
เอาได้แล้ว โอ้โหนี่มางี้อย่างงี้มันต้องอย่างงี้เดี๋ยวรวบผมนะ
เป็นไง
นี่แหละโอ้โห
อ่า
ตายตายตาย
เอาเฮีย
เรียบร้อย original เอา
อ่ะ
น้าโจ
ครับผม
original 2ก้อนใส่ถุงรวม
ได้เลย
พิเศษมาแล้วเดี๋ยวคิดตังค์ทั้งหมดเลย
ได้ ได้เลย
โอเคครับผม ใส่ถุงนะเอาไปฝากแม่
ได้ได้ได้ถ้ากลับบ้านมันต้องบะหมี่นะ
ใช่
หรือว่าเส้นหมี่ถ้าเส้นเล็กไม่แนะนำ
บะหมี่แม่ชอบกินบะหมี่
เส้นเล็กไม่แนะนำ
จริงๆ
ถ้าเส้นเล็กมันเป็นก้อนไม่อร่อย
โห แต่ผมติดใจต้มยำ
ใช่ไหมลองไหมเฮีย
เชื่อไหมนะผมเพิ่งกินข้าวมาเนี่ย
อ่าอ่า
ผมจะมา ฉี่ ผมเจอน้าออกมา ดักถ่ายเลย
เอา
เจอพี่เขาเนี่ยเอาเลี้ยงกันเลย ไหนๆก็ได้คลิปแล้ว
เออ
จัดไป เดี๋ยวก็มาชาร์จรถก่อนคนชาร์จป่าวะเออมีแล้ว เอาละ นี่ แช่ร้อนแล้วใช่ไหมแล้วมาแช่เย็นเหรอหรือไง
ไม่เปล่าเปล่า
มาส่งเส้น
เราต้องขี้มันออก
ให้มันกระจายใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
โอเครู้เรื่อง รู้เรื่อง นะรู้เรื่อง เฮียแกไปแล้วเฮียแกสบายมันนี่
โอ้ลูกค้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นะลูกค้าโทรตามแล้ว นี่ฮะครับผมเดี๋ยวผมจ่ายให้ครับพี่ขอบคุณมาก
เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงนะหนู
นั่นเห็นไหมดูดิคุณผู้ชม สุดไหมล่ะสุดไหมล่ะ
ลูกค้าลูกค้า เออ
นี่เอา
นี่นี่เป็นไง
โอ้โห ผมเชื่อว่าต้องมีคนมาถ่ายเฮียอีก ถ่ายพี่โจอีกเฮียโจอ่ะ จริงๆ นั่นนั่นนั่นมีเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนด้วยนะ
นี่นี่ดู สั่งชิ้นใหญ่เลยนะอันนี้ทำให้พิเศษเลยจูๆเลย
โอ้ครับผมสั่งนี่ใช่เปล่า <laughs> เอา นี่ครับจะถ่ายจนวินาทีสุดท้ายครับ นี่พ่วงข้างสร้างรายได้ครับคุณผู้ชม สุดๆแล้วครับเป็นกำลังใจให้กัน นะแกขายดีมากครับผมเข้าเสิร์ฟถึงที่ บริการดีดัดดุดญาติมิตรเสิร์ฟถึงปากครับพูดง่ายๆ
เออ
ถูกไหม
เอาแบบนั้นเลยแบบนั้นเลยยุคนี้เออ
การทำก๋วยเตี๋ยว ต้มยำก็ต้องโหถามใจคนชิมเลยชอบรสไหนแบบไหนแล้วโจบอกจัดให้
นี่
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
อร่อย ที่เด็ดที่เด็ดอยู่ที่น้ำซุปเลย
ใส่อะไรมั่งบอกไปเลย
ใส่ใจใส่ใจ
โอ้โหตลอดเลยอ่ะโอ้โหเอาจัดไป
ถ้าไม่ใส่ใจนี่ไม่อร่อยนะ
นะโอเค
ทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ
ใช่
เออเราต้อง
ของกินนะของกินนะ
ใช่ใช่เราต้องใส่ใจ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง เอา
ของเฮียได้แล้ว
ขอบคุณ
ครับผม
นะโจที่ให้ถ่ายนะครับขอบคุณพี่ๆที่เข้าร่วมกันนะครับผมขอบคุณครับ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 ผมเอาละ
ได้ได้เลย
ไปจ่ายเงินขอบคุณครับ
ครับผม